ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่เป็นคนที่
หัวใจสำคัญ
กุมเงินบริษัทไว้
เขาเรียกว่าเป็นปากท้อง
ใช่ครับเป็นปาก
<laughs> นะเป็นปากท้องของGolden
ค่ะ
Eye News
ใช่
ค่ะ
นะครับก็
อยู่เข้ามาปุ๊บเจอเลยฮะ
เจอเลย
อันนี้ห้องบัญชีค่ะ
ว่าเพราะ วางเช็คเก็บเช็คเก็บอะไรตรงนี้หมดเลยครับ
โอ้โหก็เรียกว่าผ่านด่านแรกก่อน
อันนี้คือทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่ฝ่ายการเงินการบัญชีทั้งหมดนี้เลยอ๋อค่ะ
ใช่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 ครับผม ก็จะมีโต๊ะนะครับไว้สำหรับเก็บเช็คนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
มารับศิลปินดารามารับเช็คกัน
อ๋อก็ที่
ค่ะ
โต๊ะนี้ใช่
โต๊ะนี้ แต่ว่าโต๊ะที่สำคัญที่สุดคือโต๊ะนี้
โต๊ะนี้ครับโต๊ะนี้ก็วันนี้น้องอีกคนไม่อยู่ครับ
ก็คือเป็นพนักงาน อืม
ค่ะ
ออกไปข้างนอก
นะ
อืม
ก็ จริงๆอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของทิศก่อน
ครับ
นะเนื่องจากว่า มันอยู่ตำแหน่งใกล้กับตำแหน่งปากที่อาจารย์บอกแล้วว่าไปคำนวณแล้วมันเป็นทิศดีของคุณ
อืม
F
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นห้องบัญชีเนี่ยก็อยู่ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะโอเคนะ
แล้วโต๊ะที่นั่งอะคะอาจารย์
ก็โต๊ะที่นั่งก็อาจจะต้องใช้แนวที่เมื่อกี้บอกไปที่ห้อง
อื
อ๋อแนวเดียวกัน
ทำงานนะแต่
มครับครับ
แต่ห้ามตรงนี้ใช่ไหมคะ
ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างก็คือตรงโน้นเนี่ยมัน
เป็นกระจก
อาจจะต้องปิดผ้าม่าน
ค่ะ
ครับ
เพราะพอปิดผ้าม่านทึบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหลักพิงเหมือนเป็นผนัง
อืมครับครับ
อืม
นะก็คือเราจะใช้ผ้าม่านแทนผนังได้
ครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าโต๊ะบัญชีตัวนี้ถ้าให้ดีต้องอาจจะต้องกลับอีกทางหนึ่งเพื่อให้หลังของเขาเนี่ยไปอยู่
อืม
ทิศผนังด้านโน้น
อืมครับครับ
ค่ะอาจารย์แล้วตรงนี้ที่เป็นเสาหรือเป็นคานตรงนี้มีผลไหมคะ
ก็คือเป็น ก็เฉพาะถ้า
ตรงนี้ต้องได้ไหมคะ
มันตรงกับที่นั่งก็ต้องขยับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ควรจะเอาอะไรมาติดไหมครับอาจารย์ไม่ต้องครับ
เป็นการ คือเนื่องจากเป็นห้องที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยอยากให้เอาการติดเอาอะไรคือพอรู้มันไม่ดีเราหลีกเลี่ยง
ครับ
อืม
อืม
นะอย่างตัวเนี้ยผมจริงๆว่าถ้ามันอยู่ใต้คานนี้แต่ว่าเราสามารถขยับเดินหน้าหรือว่าเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนอะไรได้ก็ลองดูก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะถ้าเกิดว่ามันพ้นก็โอเคแต่จริงๆแล้วการใส่ไฟเข้าไปเนี่ยก็เป็นการแก้ฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งในกรณีที่อยู่ใต้คานเหมือนกันนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ปรับที่นั่งใหม่นะลองขยับการนั่งการอะไรใหม่แล้วมันพ้นแนวนี้ไปเลยได้มันก็ย่อมดี
อืม
จะดีกว่า
กว่า
อืม
ค่ะ
อืมก็โอเคนะ
อืม
ใช่อันนี้ก็คือผ้าม่านสีที่อาจารย์บอกกันเหมือน
ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ เออ
สี
กันก็คือ
ใช่
นี้ถูกต้องแล้ว
สีเหลือง
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดตรงห้องไหนจะติดผ้าม่านก็ใช้สีนี้เป็นหลักดีกว่าเพราะมันเป็นสีประจำของธาตุดินนะสีเหลือง
ก็สีนี้จะดีใช่ไหมอ๋อ เอ๊ะเจ้าของนี่เขาก็อาจารย์เหมือนเขาจะวางมาด้วยหรือเปล่า
มีส่วน
มีส่วนใช่ไหม
เพราะพวกนี้ต้องดูเหมือนกัน
อืม ครับครับ
อืม
แต่ก็บังเอิญมันก็เหมือนดีตรงที่ว่าเป็น
โชคดีไปที่เป็น
ตำแหน่งดีของเราด้วย
ครับครับบัง
อ่าค่ะ
<laughs> เพราะงั้นก็บังเอิญเสือกัน
เอิญบังเอิญจริงๆ นะฮะ
ค่ะ
นะ
อาจารย์ครับ
ครับ
คำถามสุดท้าย
ครับ
ปิดลูกค้าห้องไหนดีที่สุด
<laughs> แนะนำไปที่ห้องประชุม
โอเคครับอาจารย์
อ๋อตำแหน่งนั้นเลย
เพราะว่าตำแหน่ง
โอเค
ใช่ไหมคะ
ประธาน
ค่ะ
โอเคครับ
นะครับ
มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดู
อันนี้หัวใจสำคัญ
อาจจะต้องแบบต้องใช่ไปดูห้องสตูหน่อยครับอาจารย์เพราะ
ที่สำคัญกว่า
ค่ะ
ได้
ว่าอยากจะให้อาจารย์ช่วยดูว่าเออเป็นยังไงจะต้องปรับฉากปรับอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเรานั่งทำข่าวทำอะไรที่นั่นทำรายการเนี่ยได้
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นห้อง report ข่าว
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไป
ได้งั้นเดี๋ยวก็ตามกันไปดูครับ
ดูที่ห้องสตูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง
สำนักงานข่าว
ใช
ใช
รายงาน่ข่าว
่
เป็นโต๊ะข่าวรายงานข่าว
อันนี้คือโต๊ะข่าวอันนี้คือห้องสำหรับที่เป็นห้อง
ใช่
on air เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ห้อง on air ครับแต่ทีนี้เนี่ยช่วงแรกเนี่ยเราจะมีการบันทึกเทปนะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราจะไม่ on air สด
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าข่าวเราไม่ได้เน้นข่าวเร็วแต่
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เป็นข่าวเจาะประเด็น
อ่าเพราะ
ค่ะ
นะฮะ
งั้นก็ต้องเตรียมให้สมบูรณ์นะเรื่องของเวลาเป็นเรื่องรอง
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
เอาเนื้อหาข่าวก่อน
แล้วถามนิดนึงค่ะตัวข่าวเนี่ยค่ะที่เรารายงานไปเนี่ยจะเป็นข่าวที่เป็นข่าวสังคมหรือว่าข่าวเศรษฐกิจหรือข่าวอะไรหรือว่าข่าวทั้งหมดที่
คืออย่าง Golden Eye News อย่างเงี้ยครับอย่างรายการข่าว
ถ่ายเลยคะ ค่ะ
Golden Eye News ก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีการเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็บันเทิง
การเมือง อืม
ค่ะ
นะครับก็จะเน้น
อ๋อ
อืม
แล้วก็ในเราก็จะมีรายการวาไรตี้ข่าว
ค่ะ
อืม
อย่างเช่น7วันทันข่าวซึ่งเราก็จะสรุปประเด็น ใน1 สัปดาห์อย่างเงี้ยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ๋อ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอืม
ค่ะ
ศิลป์สองแผ่นดิน
อืม
ศิลป์สองแผ่นดินนี่ก็จะเป็นรายการข่าวที่ พูดถึงเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ดี
เมาส์กระจุยเผากระจาย
โอ้อย่างงี้
ไฟลุกท่วมเลยครับ
อันนี้
อันนี้ต้องวงการบันเทิงแน่นอนอืม
ใช่เมาคือแบบว่ามาพิธีกรสาวสวยนั่งแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับวงการบันเทิง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรียกแล้วว่ารายการนี้ฮอตจริงๆนะฮะ
อืม
อืม
ต้องติดตามกัน
ใช่เพราะว่าเห็นรู้สึกว่าดาราไทยก็ไปดังที่ประเทศจีนเยอะ
เออ
ใช่ข่าวของ
เหมือนกัน
โอ้
เรานี่จะเป็นข่าวบันเทิงไทยจีน
ไทยจีน
ค่ะก็คือใช้ที่นี่หมดเลย
ใช้ที่นี่แล้วก็เราก็จะ move ตามมุม
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆสตูเราก็จะอยู่ที่พระราม3อีกสตูหนึ่ง
พระรามสามอีกสตูหนึ่ง
ครับผมอันนั้นก็จะเป็นสตูใหญ่
อ๋อ ค่ะ
แต่วันนี้จะเป็นรายการ7วันทันข่าวซึ่งเราจะเจาะประเด็นข่าว
แล้วอันนี้คือเราก็เวลาถ่ายคือจะเห็นบรรยากาศการทำงานด้านหลังเลยใช่ไหมคะ
ใช่การทำงานของบก.ข่าวของทีมครีเอทีฟทีมข่าวทั้งหมด
อืม เดินไปเดินมาเกิดความเคลื่อนไหว
เดินไป ครับผม
ค่ะ
นะฮะ นะแล้วก็อย่างที่บอกไว้ก็คืออันนี้ก็คือเราอยู่ในฉากจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะของรายการข่าวนะแต่รายการคู่คิดติดบ้านเรา
ครับ ครับ
นะเยิมใช้ซะแล้ว
ค่ะ ใช่ <laughs> ขอนิดนึง
<laughs> ขอนิดนึงเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะยังไง
อ่า
ครับ
ก็ให้คุณเอฟฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากสำนักข่าว Golden Eye News นะครับซึ่งเราเป็นสำนักข่าวน้องใหม่เล็กๆครับแต่ข่าวไม่เล็กครับอยากจะมาร่วมงานกับเรานะครับอยากจะมานำเสนอรายการเราเพราะว่าอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่ารายการ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ของเรานี้ช่องทางในการออกอากาศนี่เรียกได้
เยอะ
เยอะค่ะ
ว่าเป็นทีวีดาวเทียมเกือบทุกช่อง
ใช่
ค่ะ
นะครับถ้าไล่นี่ก็ไล่ยาวเลยนะฮะ
นะครับ
มีออกประมาณกี่ช่องอะคะตอนนี้
อืม
เท่าที่ตอนนี้นะครับมีใน list ของเรานี่ก็ประมาณเกือบ20ช่อง
โอ้โห
อืมครอบคลุมมาก
นะครับซึ่ง <laughs> นะฮะ
เนาะ
ครอบคลุมมาก
ก็สามารถที่จะ
ครอบคลุมแล้ว
ค่ะ
คือจะเริ่มออกอากาศในประมาณต้นเดือนเมษา
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเริ่มผลิตรายการกันนะครับผม
ใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้มีเฉพาะรายการข่าวเดียวหรือว่ารายการอื่นๆด้วย
แล้ว ก็จะมีรายการวาไรตี้
อ๋อเพราะงั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการอาหาร
อืม
ใครก็สนใจก็มาสมัครมาหาคุณเอฟมาพูดคุยได้อืม
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็เข้ามาร่วมงานกับเราได้นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารข้อมูลที่อัปเดตนะครับในระหว่าง
อืม
ค่ะ
วันด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับก็สามารถที่จะใครมีผลงาน
มาจะ
นะครับ
ค่ะ
มาจัดนิทรรศการ
มาแสดง Exhibition ได้เพราะว่าเรามีฮอลล์นะครับเรามีศูนย์แสดง Exhibition
อ่า
ค่ะ
เกี่ยวกับการวาดรูปนะครับอยากจะโชว์ทำอาหาร
อืม
อยากจะโชว์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนี่เราเปิดโอกาสให้สำหรับคนทางบ้าน
อืม นะ เป็นดนตรีก็ได้เป็นเต้นเป็นอะไร
ใช่
ค่ะ
ได้ได้
ก็ได้นะจัดเป็น
ถือว่าเราเป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน
ค่ะ
แล้วที่
นะครับ
แล้วช่องทางการติดต่อค่ะ
สำคัญเลยที่อาจารย์ชอบมากก็คือสถานที่เนี่ย อยู่ใจกลางเมืองมา
ครับ
อ๋อ
รถไฟฟ้าก็ได้ MRT ก็ได้อะไร
ใช่
ครับ
ก็ได้
ก็ลง รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีรัชดาแล้วเดินมานิดเดียว
อืมค่ะ
นิดเดียวเอง
นะครับก็คืออยู่ตรงติดกับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นั่นเองหาง่ายๆช่อง
นะครับ ติดกับช่อง 9
ค่ะ
9 อส
นะครับโทรเข้ามานะครับ081นะครับ381 6399ครับ
อีกรอบหนึ่งค่ะอีกรอบหนึ่ง
081 381 6399นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับอันนี้คือ
อันนี้เป็นเบอร์ตรงคุณเอฟเลย
โทรได้เลยครับผมพร้อม
ค่ะ
อ๋อ
เสมอเลยครับ
แล้วเว็บไซต์ค่ะมีท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ไหมคะ
เว็บไซต์ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ www นะครับ
ค่ะ
goldeneye นะครับ .co.th ครับ นะตามตรงตามตัวเลย
อืม ค่ะ
นะเพราะงั้นเนี่ยใครมีผลงานหาที่นำเสนอ
ใช
ค่รับ
อยู่ นะหรือใครมีรูปแบบรายการที่น่าสนใจ
ใครสนใจยังไงใช
ครับ
ก็กำลังหาที่นำเสนออยู่
่ ค่ะ
ก็คุณเอฟก็ให้เบอร์ไปแล้วนะแล้ว
ครับ
แล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเบอร์คุณเอฟอีกทีหนึ่งด้วย
ใช
ครับ
นะครับ
่
ครับครับ
มีอะไรที่เกี่ยวกับการบันเทิงเนี่ยโทรมาหาคุณเอฟมาคุย
ครับผม
อืมค่ะ
กันดูนะฮะ
ปรึกษากันได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าสามารถนำเสนอออกมาได้เนี่ยก็คุณ
ครับ
ค่ะ
เอฟเขายินดีอยู่แล้ว
ยินดีครับยินดีครับให้โอกาสเสมอครับสำหรับสำนักข่าว Golden Eye ครับ
ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเอฟมากเลย
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ โอ้วันนี้
โหเรียกว่าเต็มอิ่มสุดยอด่มากแล้วก็เขาเรียกเป็นการดูฮวงจุ้ยที่สถานที่ซึ่งผิดแปลกแตกต่างกันไป
สุดยอดมากใช ค่ะ ค่ะ
นะแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าเป็นบ้านอาคารสำนักงานร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างทุกหลักเนี่ยมีเรื่องของฮวงจุ้ยของมันนะเพราะงั้นเนี่ยก็
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของรายการเพราะว่าเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นสำนักงานข่าวอะไรต่างๆด้วยนะวันนี้ก็ถือว่าได้ดูฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็ได้ ชมเบื้องหลังความรู้อะไรต่างๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ความรู้ด้วยโอ้ได้อะไรใหม่ๆค่ะ ค่ะโอ้โหแต่ละวันแต่ละเทปนี่รู้สึกว่า ตื่นเต้น <laughs> แล้วใช่แล้วก็แปลกทุกอาทิตย์ทุกเทปเลยค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นเนาะ ใช่ เราก็พยายามจะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมารวมถึงท่านผู้ชมถ้าต้องการให้เราไปเจาะฮวงจุ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่ออาจารย์นัดได้เลยค่ะ
นะ ว่ามีสถานที่ไหน ใช่ฮะหรือ SMS มาที่รายการนะบอกทางรายการเราถ้าเราดูแล้วน่าสนใจเนี่ยเราก็จะยกกองไปเลยนะไปถ่ายทำให้ที่โน่นได้นะครับ
ค่ะ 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 หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนถ้าเกิดสนใจให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านหรือว่าปรับหรือว่าแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดต่ออาจารย์ได้
อ๋อ ได้ก็ถ้าเกิดว่าต้องการให้อาจารย์ไปปรับแก้อะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยนะก็จดเบอร์อาจารย์ไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
0841226913 นะครับ
ค่ะ
0841226913 นะครับนะก็โทรมาพูดคุยได้เลย
Facebook อือฮึค่ะ
นะหรือเข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์ก็ www.facebook.com/ หมอดูนัท
ค่ะ
NODONUT นะก็เจออาจารย์แล้วแล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งคือรายการเลขเด็ดของอาจารย์
อืม ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่กล่าวขวัญ
โอ้ยหนูยังไม่ได้ทำเลยอาจารย์เลยวันมาแล้วเนี่ย
นะ อะไรประมาณนี้นะเพราะงั้นใครสนใจเลขเด็ดอะไรต่างๆให้โทรเข้าไปฟังดูครับนะมีอยู่ในนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
25 งวดเนี่ยจาก30 งวดคิดดูแล้วกัน
แล้วล่าสุดเป็นไงคะ
ล่าสุดก็เข้า
เข้าเหมือนกัน
3 ตัวล่าง
โอ้จริงเหรออาจารย์ตายแล้ว
จริง <laughs> นะ
ใกล้ถึงแล้วด้วย
นะ 1900222128ฝากด้วยนะครับนะ 1900222128นะเลขเด็ดของอาจารย์นัท
ค่ะ ค่ะ ค่ะอะไรนะคะอาจารย์อีกรอบ อ๋อค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนก็ถ้าอยากรู้เลขเด็ดหรือว่าให้ไปแก้ฮวงจุ้ยก็สามารถอย่างที่อาจารย์ติดต่อทางอาจารย์ได้เลย
ใช่ นะก็ตามเบอร์ได้เลยฮะแล้วก็
ค่ะ ส่วนวันนี้
รายการเรา
รายการคู่คิดติดบ้านก็หมดเวลาลงแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อได้นะคะหรือว่าติดตามได้ทาง YouTube ค่ะที่ search เข้าไปได้เลยนะคะพิมพ์เข้าหาคำว่าคู่คิดติดบ้าน
โอ้มีหลายเทปหลายเทปเล่ยที่เราถ่ายทำกันมาฮะ
ก็จะเจอใช ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใครบางทีไม่ได้ดูเทปไหนก็สามารถไปดูยอดหลังได้ก็คือเข้าไปเว็บไซต์ของ
ก็สามารถกลับไปดูได้ค่ะ
YouTube แหละนะแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าคำว่าคู่คิดติดบ้านก็ขึ้นมาเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้รายการคู่คิดติดบ้านก็หมดเวลาลงแล้วค่ะก็ติดตามชมรายการคู่คิดติดบ้านใหม่นะคะได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะคะทางช่อง Mystery Channel ค่ะสำหรับวันนี้ปลาแล้วก็อาจารย์นัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ